สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้อยากจะกล่าวในฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่เก้านะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าทำในสิ่งที่ต้องทำเมื่อวานเราได้มีโอกาสจะพูดถึงเรื่องของคิดในสิ่งที่ควรคิดและวันนี้จะพูดถึงสิ่งที่จะต้องทำในฟิลิปปีบทสี่ข้อเก้าฉบับหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งได้กล่าวไว้ว่าจงกระทำทุกสิ่งที่ท่านได้เรียนรู้และได้รับไว้ได้ยินและได้เห็นในข้าพเจ้าแล้วและพระเจ้าแห่งสันติสุขจะสถิตกับท่านในฉบับ ที เอ็น ซี วี ได้กล่าวไว้ว่าทุกสิ่งที่ท่านได้เรียนรู้ได้รับได้ยินจากข้าพเจ้าได้เห็นจากข้าพเจ้าจงนำไปปฏิบัติและพระเจ้าแห่งสันติสุขจะสถิตกับท่านพระคัมภีร์ตอนนี้ได้ทำให้เราเห็นว่าการที่เราเองนั้นดำเนินชีวิตตามพระคำของพระเจ้าพระคัมภีร์เชื่อว่าพระเจ้าแห่งสันติสุขจะสถิตกับท่านคำว่าสถิตอยู่ด้วยในที่นี้หมายถึงคนนั้นจะเต็มเปี่ยมด้วยพระสง่าราศีของพระเจ้า ดังนั้นเองการที่คนคนหนึ่งจะเต็มเปี่ยมด้วยพระสง่าราศีของพระเจ้ามันเกิดขึ้นจากการคิดอย่างถูกต้องและเมื่อคิดอย่างถูกต้องแล้วเขาก็จะทำอย่างถูกต้องและเมื่อทำอย่างถูกต้องสง่าราศีของพระเจ้าก็จะอยู่ด้วยกับเขานะครับสันติสุขแห่งพระเจ้าก็อยู่ด้วยกับเขาเปาโลแนะนำให้คิดหกสิ่งด้วยกันที่เราได้พูดไปก็คือสิ่งที่จริงสิ่งที่น่านับถือสิ่งที่ยุติธรรมสิ่งที่บริสุทธิ์สิ่งที่น่ารักสิ่งที่ทรงคุณเมื่อวานที่ผ่านมาแต่ปัจจุบันนี้หลายคนคิดถึงเรื่องของความสำเร็จภายนอกเรื่องของการมีบ้านมีรถมีชื่อเสียงแต่ขอบคุณพระเจ้าครับพระเจ้าไม่ได้เหมือนมนุษย์พระองค์ไม่ได้ทอดพระเนตรในสิ่งเหล่านั้นที่อยู่ภายนอกแต่พระองค์ทรงทอดพระเนตรอะไรครับจากพระคัมภีร์ตรงนี้พระเจ้าจะประทานสันติสุขให้กับเขาเมื่อเขาปฏิบัติสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้กับเราก็คือนำในสิ่งที่เราได้รับได้เรียนรู้ได้ยินได้เห็นมาปฏิบัติจากพระคัมภีร์ตรงนี้อาจารย์เปาโลได้แนะนำสี่สิ่งด้วยกันก็คือหนึ่งการเรียนรู้ อาจารย์เปาโลรู้ว่าคริสตจักรจะเติบโตขึ้นได้และคนจะเติบโตได้ต้องมีการเรียนรู้เด็กจะเติบโตได้ต้องมีการเรียนรู้เราเห็นว่าการเรียนรู้การสอนจึงเป็นเรื่องสำคัญในคริสตจักรอย่าเบื่อนะครับที่จะสอนไม่ว่าเราจะมีลูกแกะเพียงไม่กี่คนหรือมีเด็กๆเล็กๆที่เราสอนอยู่หรือเป็นน้องที่มาเชื่อพระเจ้าใหม่ๆแม้คนอื่นจะไม่ค่อยสนใจแต่อย่าลืมนะครับการสอนจะส่งผลต่อชีวิตของพวกเขาอันที่สองครับได้รับไว้สิ่งที่พวกเขาได้รับไว้จากเปาโลคืออะไรครับความรักความห่วงใยคำอธิษฐานที่อาจารย์เปาโลได้ทุ่มเทกับพวกเขาอาจารย์เปาโลพูดอย่างเต็มปากในฟิลิปปีบทหนึ่งข้อแปดบอกว่าพระเจ้าทรงเป็นพยานได้ว่าข้าพเจ้าห่วงพวกท่านเพียงไรอาจารย์เปาโลพูดเช่นนี้เพราะท่านกำลังบอกว่าสิ่งที่ท่านได้มอบกับพวกเขาคือความรักความห่วงใยที่แท้จริงผมเชื่อแน่นอนครับว่าคนที่รักคริสตจักรเขาจะมอบสิ่งดีๆให้กับคริสตจักรเสมอ เขาจะพยายามมอบให้แม้คริสตจักรไม่ได้เรียกร้องอะไรจากเขาแต่เขารู้ว่าพระเยซูคริสต์เจ้าทรงประสงค์สิ่งใดสิ่งที่สามครับสิ่งที่ได้ยิน อาจารย์เปาโลเตือนสติพี่น้องเสมอในฟิลิปปีบทที่สามข้อที่หนึ่งพระคัมภีร์บอกว่าท่านเตือนอย่างไม่เบื่อหน่าย ในข้อ สิบแปด บอกว่าท่านเตือนด้วยน้ำตาไหล เรารู้ว่าในคำตักเตือนของคนที่รักคนอื่นเนี่ยนะครับเขาจะเตือนอยู่เสมอแล้วก็เตือนแบบไม่เบื่อหน่าย แล้วก็เตือนด้วยความรักจริงๆ นั่นคือสิ่งที่อาจารย์โลได้บอก และสิ่งที่ได้เห็นก็คือชีวิตของเปาโล ฟิลิปปีเห็นชีวิตของเปาโลว่าท่านขวนขวายในการติดตามพระเยซูคริสต์ขวนขวายในการเหมือนพระเยซูคริสต์และขวนขวายในการปฏิบัติพระเยซูคริสต์ดังนั้นเองท่านอาจารย์โลจึงบอกว่าสิ่งที่เรียนรู้สิ่งที่ได้รับจากท่านสิ่งที่ได้ยินสิ่งที่ได้เห็นในตัวของท่านแล้วจงนำสิ่งเหล่านี้มาคิดใคร่ครวญและเมื่อคิดใคร่ครวญแล้วจงทำในสิ่งที่ท่านเห็นว่ามันจำเป็นต้องทำท่านจะต้องทำเพราะสิ่งนั้นคือสิ่งที่จะนำสันติสุขแท้จริงมาอย่างท่าน ดังนั้นเองอยู่ที่เราเลือกครับ วันนี้สิ่งที่เราจะต้องทำมันจะเกิดขึ้นจากสิ่งที่เราเรียนรู้รับไว้ได้ยินและได้เห็นทำตามที่พระวิญญาณทรงนำทำตามสิ่งที่พระวิญญาณได้ทรงใส่เข้าไปในใจของเราและพระพรมากมายก็จะเกิดขึ้นกับเราสันติสุขเต็มเปี่ยมจะเกิดขึ้นกับเราอย่าใช้แค่ความเชื่อในการรับสันติสุขถึงการกระทำออกมาและสันติสุขแท้จริงจะเกิดขึ้นกับเราด้วยอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าข้าหลายรู้ว่ารากฐานของคริสเตียนคือความเชื่อในพระคุณของพระองค์แต่ขณะเดียวกันข้าหลายรู้ว่าพระองค์ไม่ได้เรียกข้าหลายมาเพื่อเชื่อพระองค์เท่านั้นแต่พระองค์ทรงเรียกมาให้กระทำตามพระทัยของพระองค์สิ่งที่เรียนรู้รับไว้ได้ยินได้เห็นโปรดให้ข้าหลายได้คิดใคร่ครวญและนำมาใช้อธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน